แต่ว่าข่าวดังกล่าวนั้นมันก็เป็นเหมือนข่าวหลอกล่อในฝั่งของฮูตีนะครับที่ต้องการหลอกล่อว่าความสามารถของเรือลำนี้นะครับมันด้อย ไม่สามารถไปเล่นงานพวกขีปนาวุธทิ้งตัวได้ แต่ว่าอีกซีกโลกหนึ่งครับก็จะอยู่ในโซนของยุโรปมันก็จะมีปฏิบัติการหนึ่งที่เรียกว่า Operation Aspire มันก็เป็นปฏิบัติการหนึ่งนะครับที่กองเรือในโซนของยุโรปนะครับก็มีการเข้ามาฝึกซ้อมร่วมกัน ปฏิบัติการตรงนี้ก็แยกกันออกไปครับคนละการบัญชาการกัน ส่วนเรือของอังกฤษก็กลับเข้าสู่การบัญชาการในฝั่งของอเมริกาก็คือ Operation Prosperity Guardian ทั้งสองฝ่าย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในทะเลแดงนำมาเสนอกันครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพเรืออังกฤษ หลังจากที่มีกระแสข่าวครับที่อังกฤษนั้นจะมีการดึงเอาเรือพิฆาต เอช เอ็ม เอส Diamond ออกจากภารกิจดังกล่าว ในช่วงประมาณสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ และต่อมาครับมันก็มีภาพของเรือพิฆาตไทป์ สี่สิบห้า ที่มีชื่อว่า เอช เอ็ม เอส Diamond มีการไปปรากฏตัวเหนือช่องแคบยิบรอลตาร์ เมื่อวานนี้ครับมันก็เลยกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่ง เหมือนประเด็นนี้ฮะมันกำลังสับหลอกกลุ่มนักรบฮูตี อังกฤษต้องการจะสื่อว่าดึงไดมอนด์กลับบ้านไปเลยฮะ แล้วก็จะมีการสับเปลี่ยนเอาเรือฟริเกตที่มีสมรรถนะเตี้ยกว่า ต่ำกว่าความสามารถที่มันด้อยกว่า ถูกส่งเข้าไปยังในเขตของทะเลแดง อังกฤษต้องการสับขาหลอกกลุ่มฮูตีนะครับจนกระทั่ง ข่าวเมื่อวานนี้เขาบอกว่า เรือพิฆาต เอช เอ็ม เอส Diamond นั้นได้มีการเติมกระสุนอย่างเต็ม steam เลยฮะ และเมื่อหากว่าทำการเติมกระสุนแบบเต็ม steam แล้วเรือพิฆาตลำนี้ ก็จะมีการถูกส่ง เข้าไปยังเขตทะเลแดงเหมือนเดิม เรือพิฆาตลำนี้ครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญครับที่สามารถไปเล่นงานพวกโดรนกามิกาเซ่ของฮูตีหลายลำ โดยเฉพาะในขณะที่ทำการลาดตระเวนเหนือช่องแคบบับอันมันดับ เรียกได้ว่าอังกฤษนั้นได้มีการส่งเรือพิฆาตลำนี้นะครับไปประจำการแถวทะเลแดงเนี่ยนานหลายเดือน พวกมันก็ได้รับการบรรจุกระสุนใหม่ครับก็จะเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ รุ่นเอสเตอร์ มีทั้ง สิบห้า แล้วก็ สามสิบ และอีกไม่นานนี้ครับอังกฤษเนี่ยก็คงจะต้องทำการส่งเรือลำนี้นะครับ เข้าไปยังพื้นที่ในเขตของทะเลแดงเหมือนเดิม หลังจากที่มีกระแสข่าวว่า จะต้องมีการชักเอาเรือฟริเกตไทป์ยี่สิบสาม ที่มีชื่อว่า เอช เอ็ม เอส Richmond กลับไปครับ หลังจากที่เรือพวกนี้ก็เดินทางมาจากที่ปอร์ตสมัต เรียกได้ว่าใช้เวลากันนานนานนานหลายเดือนครับ มันก็มีภาพปรากฏให้เห็นนะครับว่าท่าเรือจิบรอลตาร์ มันแสดงให้เห็นถึงเครนตัวสีส้ม หรืออาจจะเป็นสีเหลืองเข้มนะครับ กำลังทำการโหลดกระสุนนะครับ ก็คือการยกเอาแท่นปล่อย ขีปนาวุธในแนวตั้ง แล้วก็มีการนำมาติดตั้งบริเวณส่วนหัวของตัวเรือ นี่ก็คือเป็นระบบขีปนาวุธของอังกฤษนะครับ ที่อังกฤษเนี่ย กำลังที่จะนำขีปนาวุธแบบนี้นะครับ ไปทำการสกัดกั้นโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธของฮูตีอีกครั้งหนึ่ง การมาสำหรับเรือพิฆาตลำนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือต้องการให้กำลังพลนะครับได้พักผ่อน หย่อนใจตามที่ตัวเองนั้นก็มีความต้องการ หลังจากที่เรือรบลำนี้นะครับมันก็ได้รับการเติมกระสุนอย่างเต็มสตรีมแล้วครับ และอีกไม่นานนะครับ เรือลำนี้ก็จะถูกส่งออกมาจากพื้นที่ทะเลแดง ก็เป็นระยะทางกว่า สามพัน ไมล์ แต่มันก็มีข้อสงสัยว่า ในความเป็นจริงนะครับ มันจะมีท่าเรือสำคัญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง แห่งครับ ก็คือที่ซาซาร่า เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันใกล้กว่า แต่อังกฤษกลับไม่ได้มีการไปเติมกระสุนที่นี่ ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่า สาเหตุที่เรือพิฆาตของอังกฤษนี่นะครับ ไม่ได้มีการแล่นเข้าไปยังพื้นที่ของโอมาน แล้วก็กิฟ เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวจริงๆแล้วครับ มันก็มีการจัดสร้างเป็นคลังแสงใต้ดิน มาหลายทศวรรษแล้วครับ ก็สามารถทำการ จัดเก็บอาวุธที่มีราคาแพงได้ แต่เนื่องด้วยครับกระทรวงกลาโหมอังกฤษเนี่ย เขามีการคาดการณ์ถึงความปลอดภัย ก็เลยต้องดึงเรือลำนี้นะครับ กลับมาที่ประเทศสเปน ซึ่งมันก็ต้องเดินทางไกลถึง สามพัน ไมล์ หากว่ามีการไปเติมกระสุนที่โอมานเนี่ยระยะทางมันก็ใกล้กว่า แต่เรื่องด้วยภูมิภาคตรงนี้นะครับ มันเต็มไปด้วยภัยคุกคาม อังกฤษจึงได้มีการนำพวกระบบอาวุธนะครับที่มันมีความละเอียดสูงเนี่ยนะฮะ เทคโนโลยีขั้นสูงก็นำมาวางกำลังที่สเปน ง่ายกว่า ส่วนที่ โอมานนั้นอาจจะเป็นพวกกระสุนแบบธรรมดานะครับ ก็เลยไม่ได้นำมาวางกำลังไว้ที่ประเทศโอมาน เรือพิฆาตลำนี้ก็เลยต้องมาไกลครับถึง สามพัน ไมล์ด้วยกัน แล้วการเติมกระสุนครั้งนี้นะครับมันก็เกิดขึ้น บริเวณบนทะเลเลยฮะ เรียกได้ว่ามันก็เป็นวิธีการที่กองทัพทั่วโลกนะครับเขาก็ทำกัน เรือ เอช เอ็ม เอส Diamond นั้นก็มีบทบาทสำคัญนะครับที่เข้าร่วมปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Prosperity Guardian นะครับก็เป็นบริการพิเศษที่จัดตั้งโดยสหรัฐอเมริกา เพื่อมาปกป้องการเดินเรือโดยเฉพาะในเขตของทะเลแดง แล้วก็มีส่วนร่วมในการเข้ามาปฏิบัติการป้องกันกลุ่มนรบฮูตี ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน เรือลำนี้ก็มีหน้าที่ครับในการตรวจจับขัดขวางการลักลอบขนส่งอาวุธ แล้วก็ชิ้นส่วนประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโดรนนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็คือว่าเรือพิฆาตไดมอนด์ลำนี้นะครับก็สามารถทำการสอยโดรนของฮูตีนั้นล่วงถึง เก้า ลำ โดยการใช้ระบบขีปนาวุธ Sea Viper นะครับบริเวณในแถบของทะเลแดง ก็เริ่มต้นกันมาตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงต้นเดือนนี้ครับ เรือลำนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนะครับที่ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้จัดตั้ง แต่ว่าเรือลำนี้ครับก็จะมีแท่นปล่อยเนี่ยดูแล้วว่าน่าจะ น้อยกว่าของอเมริกานะครับ ของอเมริกาเนี่ยก็จะมีแท่นปล่อยในแนวดิ่งที่มากกว่า โดยเฉพาะแท่นปล่อยแบบ เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด แล้วก็ความสามารถในการป้องกันพวกขีปนาวุธประเภททิ้งตัวนะครับของอเมริกาเนี่ยจะมีความสามารถมากกว่าเรือ เอช เอ็ม เอส Diamond จนกระทั่งมันก็มีกระแสข่าวที่มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ พวกเขาต้องการจะอัปเกรดเรือลำนี้นะครับ ให้สามารถเข้าทำการ สอยพวกขีปนาวุธทิ้งตัวได้ครับ แล้วก็จะมีการถูกส่งเข้ามาประจำการอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าข่าวดังกล่าวนั้นมันก็เป็นเหมือนข่าวหลอกล่อในฝั่งของฮูตีนะครับ ที่ต้องการหลอกล่อว่าความสามารถของเรือลำนี้นะครับมันด้อย ไม่สามารถไปเล่นงานพวกขีปนาวุธทิ้งตัวได้ แต่ว่าอีกซีกโลกหนึ่งครับก็จะอยู่ในโซนของยุโรป มันก็จะมีปฏิบัติการหนึ่งที่เรียกว่า Operation Aspide มันก็เป็นปฏิบัติการหนึ่งนะครับที่กองเรือในโซนของยุโรปนะครับก็มีการเข้ามาฝึกซ้อมร่วมกัน ปฏิบัติการตรงนี้ก็แยกกันออกไปครับ คนละการบัญชาการกัน ส่วนเรือของอังกฤษก็กลับเข้าสู่การบัญชาการในฝั่งของอเมริกาก็คือ Operation Prosperity Guardian ทั้งสองฝ่าย